แอะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเกมสามก๊กโมเอะกันต่อคุณผู้ชมนะครับใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะฮะและบอกเลยว่าในวันนี้นะครับทางเกมได้มีการแจกขุนพลระดับใหม่เรียกได้ว่าเป็นเกรดสูงสุดของเกมที่เคยมีมาเลยคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือเกรด เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับนี่เลยสูงกว่า ยู อาร์ ด้วยนะฮะแล้วผมเนี่ยบอกแล้วผมไปเปิดตู้นี้มานะครับผม ยู อาร์ นี่ออกแบบอย่างดีเลยนะครับเปอร์เซ็นต์นี่ rate up สุดๆนะครับบอกเลยคุ้มมากคุณผู้ชมก็สามารถมาเปิดกันได้นะครับ ยู อาร์ เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นเกรดสูงสุดตอนนี้เป็น เอ็ม อาร์ แล้วซึ่งทางเกมเนี่ยมีให้เล่นถึง สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสองตู้คุณผู้ชมคือตู้ซ้ายและตู้ขวานะครับโดยที่เขาจะแบ่งเป็น ตู้ละสองตัวนั่นเองนะครับอ่ะ เราจะกดเข้าไปดูกันนะครับที่แว่นขยายนะครับนี่เลยตู้นี้จะมีสองตัวคือซูมาเต็กโชนะครับรอบนี้ก็ตามชื่อเกมเลยโมเอโมเอะคุณผู้ชมชุดอย่างกับเชียร์ลีดเดอร์
君主様の剣が目指す場所は我らも向かうべき場所だ。
นะครับแบบเป็นจอมยุทธอะดูเดี๋ยวโอ้โหผ้าคลุมนี่ยาวสุดๆนะครับผมน่ารักมากนะฮะก็จะเป็นเกรด เอ็ม อาร์ ของฝ่ายจ๊กก๊กนั่นเองนะครับซึ่งบอกก่อนว่า เอ็ม อาร์ เนี่ยมาทุกก๊กทุกหมู่เหล่าเลยนะครับอย่างละตัวนะครับและซูมาเต็กโชของเผ่าโจก๊กเนี่ยก็จะเป็นสายดาบเป็นบุญนั่นเองคุณผู้ชมนะครับนี่เลยก็สามารถดู skill ได้นะครับผมตามนี้แต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวทุกตัวเลยแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้คือตัวแรกซูมาเต็กโช นะครับตัวต่อไปคือปักเต้าแชกุลนะครับนี่เลยตัวนี้ครับเป็นผู้ชาย
家柄が高官ばかりのこの私を羨むなよ。
นะครับอยู่ฝ่ายอิสระนะครับที่เป็นแก๊งในกับพวกเนี่ยลิปโป้เอ้ยนะครับตังโต๊ะเตียวก๊กเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยก็จะสามารถ combo กับตัวละครเพื่อผูกวาสนาต่างๆดังนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นลงกับลิปโป้เนี่ยโอ้โหโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงหนำเต้าแชกุลนะครับที่เป็นอีกตัวหนึ่งของ เอ็ม อาร์ เหมือนกันนะครับของอีกค่ายหนึ่งก็ได้ Attack Up ด้วยนะครับมีตังโต๊ะเตียวก๊กก็เช่นกันคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับโอเคนี่คือตัวที่สองนะครับและไปดูตัวที่สามนะครับปุ๊บเขาให้ก็จะเป็นตัวของหนำเต้าแชกุลตัวนี้คือแบบโดนมาก
戦闘開始。お前たち、
โดนสุดๆแล้วคุณผู้ชมนะครับผมชอบมากเลยดีไซน์ตัวนี้อย่างน่ารักเลยนะครับเป็นของง้อก๊กนะครับสายบู๊ดาบเหมือนกันนะครับผมก็เป็นเกรด
もう酒を飲むなよ。
เอ็ม อาร์ สีแดงและสุดท้ายครับนั่นก็คือตัวนี้ผู้ชายนะครับจีโฮเต้าหยินนี่เลยนะเป็นผู้ชายที่เป็นสายเวทมีงูรัดด้วยคุณผู้ชม
人間の心の奥に秘められた渇望。
นะครับซึ่งวันนี้คลิปแรกเนี่ยผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้เลยคุณผู้ชมเป็นฝ่ายของวุยก๊กนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเก่งและแรงและขี้โกงมากคุณผู้ชมนะครับซึ่งเนี่ยผมเนี่ยปั้นเสร็จแล้วนะครับเป็นสายบุญนั่นเองทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับเก่งยังไง skill มีอะไรบ้างนะครับก็อันนี้เป็นทีมเก่าทีมเดิมผมนะครับก็จะมีพวกลิโป้กวนอูฮองตงนะครับมีกุยแกเป็น damage หมู่แล้วก็มีตัว sup เป็นใต้เกี้ยวเสี่ยวแก้วนะครับผมอ่ะผมปั้นมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีทุกตัวแล้วแล้วก็เดี๋ยวใครที่รอติดตามรีวิวตัวละครนะครับตัวอื่นเนี่ยผมมีมา อีก สอง ตัวก็คือซูมาเต็กโชกับนำเต้าแชร์กุลนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ครบเลยคุณผู้ชมนะครับที่ผมมีอยู่นั่นเองแต่ว่าขอเวลาปั้นนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ผมปั้นตัวของจีโฮเต้าหยินมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่
人間の心の奥に秘められた渇望
max ที่ เลเวล สี่สิบเจ็ดเพราะว่ามันไม่สามารถเกินอ่า
を覗く。
rank ของเลเวลบัญชีของเราได้นะครับคือคุณผู้ชมสังเกตดิพลังรบผมทำมาเนี่ยพลังรบ สามหมื่นหกพัน คือกวนอูผมอะ
こんな夜は
คือแรงสุดในดีแล้วตอนนี้นะครับ
思わず刃を振りたくなる。
ซึ่งผมปลดถึงห้า ดาวอะ ยู อาร์ ห้า ดาวบวกหนึ่งอะนะครับได้พลังลบ สามหมื่นสี่พัน อะและคือโจมตี หนึ่งหมื่นเก้าพัน def ห้าพัน เลือด สองพันสามร้อย ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วคุณดู จีโฮเต้าหยินนะครับ
人間の心の奥に秘められた渇望
Attack แซงไปแล้วสองหมื่นเลยคุณผู้ชมนะเลือด สองแสนหกพัน
を覗く。
โอ้ my god โคตรโหดนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวแถวหลังที่ดีมาก เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันนะครับ ก็ตำแหน่งเนี่ยจะเป็นการขโมย buff และติดพิษศัตรูด้วย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปอ่าน skill ข้างในนะครับ skill มันกวนมาก คือมันจะขโมย buff ของศัตรู และสลับ debuff ฝั่งเราไปแปะเขาเออ คือโคตรดีเลยนะครับ อันนี้ชะตาก็จะผูกกับพวกโจโฉนะครับ โจม ยี่สิบ นะครับ อ่าซูมาเต็กโชนะครับ ก็จะเป็นตัว ยู อาร์ เหมือนกัน ก็ได้โจมอีก ยี่สิบ นะครับ มีแฮหัวตุ้น แฮหัวเอียนนะครับ ได้เลือด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีการอ่าปลุกพลังจากสมบัตินะครับ จากการหยกขาวอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีของพลังคัมภีร์ไทเหี่ยงด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งของพวกนี้ก็จะเป็นของเกรด เอ็ม อาร์ ขอบแดงใหม่เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมี rate up ไปด้วยนะครับ ผมก็สามารถไปเปิดหาได้นะฮะที่ตัวของกาชาอาวุธนี่เลยนะครับ ก็จะมีการเปิด
天気を伺い知る。
ได้เช่นกันนะครับ ผมเปิดมาแล้ว
すべては
ได้สีแดงมาอันหนึ่งครับ เอ็มอาร์
我が計算通り。
ถือว่า rate ไม่ได้โหดร้ายมากคุณผู้ชมเนี่ย ก็สามารถมาเปิดหาได้เผื่อบางทีเราอ่าหาพวกของปลุกพลังนะครับ อัพดาวเนี่ยที่เป็นพวกเสื้อเอยรองเท้าเอยนะหรือว่าจะหาพวกตำราคัมภีร์บันทึกต่างๆเนี่ยไปอัพตัวของประดับกันก็ได้เช่นกันนะครับพวกผลึกฟ้าดินก็อัพได้นะครับก็สามารถเปิดกาชาอาวุธได้ ซึ่งผมเองเนี่ยเปิดได้มาแล้วนะครับอาจจะไปดูกันนะครับตัวของอ่าจีโฮเต้าหยินกดอัปเกรดมาแล้วก็อันนี้ผมอัพมาตันและที่เลเวล สี่สิบเจ็ด ตอนนี้เกรดเนี่ยมาถึงบวกหนึ่งนะครับสีม่วงนะครับเกรด เอ็ม อาร์ เลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ดาวเนี่ยยังไม่ได้ปลดเพราะว่ามันเป็นเกมแจกไงมาตัวเดียวนะครับแล้วก็ skill เนี่ยอัพมาเต็มหมดละที่สี่ skill นะครับทีนี้เราจะมาดู skill กันนิดนึงนะครับอันดับแรกคือจูแพงเท่าทานนะครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมจีโฮเต้าหยินยกคาถาขึ้นมานะครับทา damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเป็น โอ อี ด้วยนะครับสุ่มขโมย buff หก อย่างและสลับ debuff หก อย่างของฝั่งเราไปให้ศัตรูแทนนะครับและถ้าเกิดปลุกพลังจะเพิ่มเอฟเฟกต์การขโมย buff ทั้งหมดของศัตรูเนี่ยและสลับ debuff ของเราทั้งหมดให้กับศัตรูด้วยและลดโกรธอีก skill โคตรเวอร์อลังการงานสร้างมากคุณผู้ชม แต่ว่าต้องทำการปลุกพลังซะก่อนนะครับ damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวก ห้าร้อยสิบ แต้มที่เลเวล สี่สิบเจ็ด นะครับต่อไปในจอมาเนี่ยจะมีการใส่ ซี ซี เข้าไปด้วยนะครับโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun สอง วินาทีนั่นเองคุณผู้ชมนะครับต่อไปอันนี้คือการเพิ่มเลือดสูงสุดนะครับให้ เลือดมันเยอะขึ้นมันก็ล่อมา สองแสน กว่าเลยคุณผู้ชมแล้วก็สุดท้าย skill ที่สี่คือลมหายใจพิษนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการปาพิษทุกสิบวินาทีนะครับจะทำ damage ติดพิษนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูและลดอัตรา heal ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและยังได้รับโล่คุ้มกัน debuff ถาวรโคตรอลังการคุณผู้ชมนะครับมีการสลับ debuff เราไปให้เขาเอา buff เขามาใส่เราและสร้างโล่กัน debuff ถาวรได้ด้วยโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับก็อัพมาประมาณนี้แล้วก็นักสัตว์นะครับผมปลดตาพยัคฆ์ขาวมาที่สามเพราะว่าอันนี้ยังปลดไม่ได้นะครับมันต้องเอาม่วงบวกสองก่อนซึ่งผมเนี่ยต้องไปอัพอ่าเลเวลของบัญชีหลักซะก่อนถึงจะปลดม่วงบวกสองได้อันนี้ก็มาเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมติดและต่อไปมันใช้เลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์กันนิดนึงนะครับที่มีเกรดใหม่ตัวของ เอ็ม อาร์ เข้ามาเช่นกันนะครับมาดูตัวนี้นะครับนี่เลยครับจีโฮเต้าหยินนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ปลดอ่าสีม่วงขึ้นไปสองอันตามเลเวลที่ทำได้นะครับเพราะว่ามันติดเรื่องเลเวลและติด cap เกินไปนะครับและอันนี้ผมปลดมาได้คุณผู้ชมนะครับนี่เลยตัวของอ่า เอ็ม อาร์ อันใหม่นะครับที่เป็นอ่าตัวนี้โซใจกันหยกขาวนะครับผมก็ปลดมาเรียบร้อยนะครับเปิดได้มาจากตู้เมื่อกี้แหละนะครับนี่ก็เพิ่มเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็สามารถอัพระดับดาวเพิ่มได้ถ้าคุณผู้ชมสามารถจะปลุกพลังมาได้อีกนะครับอันนี้ผมก็เปิดมาเจออันเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมคอยใส่ตำราตัวนี้นะครับผลึกฟ้าดินเนี่ยในการอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการอัพไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยกดเพิ่มทันทีก็ได้แล้วอัพไปนะครับมันก็จะอัปเกรดสิบนะครับแล้วก็ปลดปุ๊บนะฮะเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงสุดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับปลดไปปุ๊บยี่สิบอัพไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคิดดูดิเลือดสองแสนสามอ่ะผมยังไม่ได้อัพใจกันเลยอ่ะคือแบบและยิ่งอัพนี่ไม่ยิ่งเลือดเยอะเข้าไปใหญ่เลยเหรอดูดิโอ้ my god นะครับอ่ะสามสิบแล้วอันนี้ผมปลดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับปุ๊บเข้าให้อ่ะต่อไปที่สามสิบห้าปลดต่อนะครับแล้วก็อัพอีกปุ๊บหมดยังสามสิบเก้าหมดแล้วคุณผู้ชมโอเคสามสิบเก้าก็เพียงพอแล้วบวกเลือดตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและอันนี้แหละที่ผมจะมาปลดให้ดูนะครับนี่เลยปลุกพลังกับอาวุธ เอ็ม อาร์ อันใหม่นะครับจิตเนตรจอมมารนะครับที่จะช่วยทำให้ skill จูบแห่งเถ้าถ่านเนี่ยกลายเป็นขั้นสูงนะครับก็คือทำการขโมย buff ศัตรูทั้งหมดและเปลี่ยน debuff ทั้งหมดกับฝ่ายเราให้ศัตรูและลบล้างเกจโกรธด้วยโคตรโหดอัพไปเลยอัพโชว์เข้าไปโอ้โหพลังบวกอีก สองพันห้าร้อย นะครับคิดดูครับผู้ชมนะครับอัปเกรด skill ขั้นสูงด้วยตอนนี้เนี่ย ผมขอไปดูค่า status นิดนึงนะครับว่ามันขึ้นมาถึงไหนแล้วนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วแซงกวนอูไปแล้วโอ้โห my god ไปกันไกลแล้วคุณผู้ชมอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองไปรีวิวนะครับทีมใหม่ดูเพราะผมเองก็ยังไม่เคยเอาลงด้วยนะครับผมไปที่เนื้อเรื่องนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมติดอยู่ที่บทที่สิบสามนะครับแล้วก็ด่านนี่เลยครับหนานหัวนะครับคือมันโหดอะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อ่าผมกดท้าทายไปนะครับทีนี้
私がいるのに
ทีมเก่าผมนะครับ
まだ何が心配なんだ。
ได้ทำการเอากุยแกนะครับแต่ว่าปลดประจำการไปแล้วเพราะว่าเป็นตำแหน่งธนูเหมือนกันเป็น เอ โอ อี นะครับผมก็เลยใช้ตัวใหม่ เอ็ม อาร์ ลงนั่นเองคุณผู้ชมนะครับไปลองดูกันนะครับว่าจะโหดแค่ไหนนะครับอันนี้เอาลิโป้เป็นตัวชนเหมือนเดิมแล้วก็มีสุดหล่ออย่างฮองตงกับกวนอูด้วยนะครับแล้วก็ซับเป็นใต้เกี้ยวเสียวเกี้ยวเหมือนเดิมนะครับไปลองดูว่าจะโหดขนาดไหนนะครับตื่นเต้นโคตรๆดูดิจะผ่านไหมดันที่ผมติดมาตั้งนานนะครับ มาเลย เอ้ย นี่ครับหนานหัว ยู อาร์ ตอนนั้นเนี่ย ยู อาร์ มันเก่งสุดไง แต่เจอ เอ็ม อาร์ ผมหน่อยเป็นยังไงพี่ชัย ไปเลยครับ กด speed auto เข้าไปนะครับ เออ ผ่าไหมชนไปลิโป้สู้สู้ลิโป้สู้ตายเอ้ยยัดพิษแล้วนี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมพิษขึ้นหัวเลยครับโอ้รถอย่างไว ลิโป้ฟาดไปตุ๊บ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 นี่เปิดฝั่งมันเปิดมาปึ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่ และผมเปิดกับไร้เทียมทานตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มตีหมู่ไปครับโอเคปั๊มกระเด็นอุ้ยตายตัวแทงมันตายเออเรียบร้อยแตก โอ้แล้วยิงเข้าไปครับมาโอ้ ผ่ามามาตามผมแล้ว skill ไปตูมโอ้โห แตกหมดเลย เหลือแค่หนานหัวตัวเดียวอุ้ยยังโหดอุ้ยผมชนได้ไหมสองสาวเจียงตงฮิวไปปุ๊บเออคืนได้อยู่ มันเหลือตัวเดียวคุณผู้ชมมันเหลือตัวเดียวเออลุมมันอู้ด่านที่ไม่เคยผ่านมาตั้งนานรอบนี้อยู่ครบโอ้ my god คุณผู้ชมดู เอ็ม อาร์ ใหม่ผมเลือดเต็ม อู้ยังโหดเก็บสามดาวด้วยครับ โอ้ my god ต้องเล่นแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โห เถื่อนจริง damage อย่างเวอร์นะครับเรียบร้อยผ่านบทสิบสามแล้วว่ะ เย่ผ่านบทแล้วโอ้โหอย่างนี้ผมก็ย้อนกลับไปปลดบทสิบสองได้ดิโอ้โหถ้าจีโฮเต้าหยินจะเก่งขนาดนี้คุณผู้ชมเอ้ยสุดยอดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปลอง พี วี พี ให้ดูสักอ่าทีนึงแล้วกันนะครับไปลงที่ arena นะครับโอเคผมน่าจะตกลงโอ้โหอยู่ชั้นล่างสุดคุณผู้ชมแบบนี้ผมเอาลงตัวเดียวดีกว่าคุณผู้ชมเออจัดไปดิโชว์ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บเขาเรียกว่า showcase เออโซโล่ไปนี่ก็มาดิครับอ่ะจัดไปครับ อืมลงตัวเดียวไปเลยนะครับมายืนหล่อๆไปเลยครับแล้วกดลบไปครับหนึ่งตัวทุ่นๆเรามาดูความโซโล่กันเออ เอฟทีวีตีกับอึ้งยงโอ้โหบลักกักจริงๆมาครับ เพิ่มมาอุ้ยยิงตายยิงตายและเปิด skill ตุ้มตาย <laughs> quadra kill สุดยอดไปเลยโอเคคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะค่าพลังน้อยน้อยมากเลยแหละเพราะว่าลงมาชั้นล่างแล้วนะครับก็ถือว่าชนะขาดลอยไปโอเคก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับสำหรับจีโฮเต้าหยินนะครับนี่คือหนึ่งในสี่ขุนพล เอ็ม อาร์ นะครับเกรดใหม่ล่าสุดสูงสุด top tier ในตอนนี้นะครับก็รีวิวแรกเป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมเก่งไหมสุดยอดไปเลยเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอเวลาปั้นแป๊บนะครับยังมีซูมาเต็กโชนะครับกับหนำเต้าแชร์กูลอีกสองตัวด้วยที่จะรีวิวในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสามารถ Download มาเล่นกันได้เยอะๆเลยนะครับกับเกมสามก๊กโมเอะในลิงก์ใต้คลิปนะครับปักหมุดมาให้เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกด subscribe ไปติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกมสามก๊กโมเอะได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า